สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ เอ เอฟ เค How to Play นะครับผมวันนี้เอาเกม Gateway มาแนะนำให้รู้จักกันบ้างนะครับผมเป็น Set Collection Game ครับ ธีมเลี้ยงแมวนะครับเหมือนว่า ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วนะว่า Cat Lady Cat Lady จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเราไป search จริงๆ ความหมายของมันจริงๆนะครับในส่วนของ Cat Lady ก็คือถ้าผู้หญิงที่ห้อมล้อมไปด้วยแมวนะครับผมก็คือนั่นคือความหมายของ Cat Lady นะครับผมไม่ใช่นางแมวนะ <laughs> ถ้าแปลเป็นไทยนี่นางแมวนี่น่ากลัวมากนะครับผมอ่าโอเคอันนี้ก็คือเป็นตัวเกมนะเป็น Set Collection Game ซึ่งเราจะต้องทำการเลือกนะครับการ์ดนะครับที่อยู่ในแถวสามคูณสามนะครับทิศทางใดทิศทางหนึ่งเพื่อเอามาสะสมไว้นะครับและในนั้นจะมีการ์ดแมวนะครับมีการ์ดของเล่นแมวซึ่งเป็นเซตการสะสมเซตนะครับและแมวที่เอามาครับเราจะต้องให้อาหารมันด้วยถ้าเราให้อาหารมันได้ครับเราจะได้คะแนนไปและแมวแต่ละบางตัวจะมีความสามารถพิเศษนะครับผมซึ่งเกมนี้ครับเล่นง่ายมากๆนะครับผมเล่นไม่ยากเลยนะครับก็เลยเอามาแนะนำนะครับอ่าจริงๆรู้สึกว่าจะมีเวอร์ชันภาษาไทยแล้วด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครติดปัญหาเรื่องภาษาแต่จริงๆแล้วเกมไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษาขนาดนั้นนะเพราะศัพท์มันง่ายมากๆนะผมแทบ จะ ไม่ยากเลยถ้าออกตรงถ้าเกิดท่านเล่นเกมนี้อ่านเข้าใจง่ายโคตรๆนะครับผมอ่าก็เอามาแนะนำก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ set up ในส่วนของ Cat Lady กันดีกว่าว่ามีวิธีการ set up ยังไงกันบ้าง โอเคมา set up อันดับแรกก่อนเราแยกการ์ดเป็นสองประเภทก่อนนะครับประเภทแรกเนี่ย Stray Cat นะครับผมมันจะมีข้างหลังเป็นสีเทาแบบนี้เขียนว่า Stray Cat แบบนี้นะครับผมกับอีกอันนึงครับเป็นการ์ดกองเป็นแค่เกมเขียนว่า game card เราแยกมันออกสองอันก่อนนะครับผมอ่าแยกส่วนมาสองอันนี้ก่อน Stray Cat กับ game card นะครับผมส่วนตัวตัวในส่วนของ game card เราจะต้องแยกออกเป็นทั้งหมดสามกองครับผมกองแรกเนี่ยมันจะไม่มีเลขที่มุมขวาบนนะครับผมอันนี้สำหรับสองผู้เล่นนะครับผมถ้าเราต้องการเล่นสามคนครับให้เอา กองที่มันมีสามบวกแบบนี้อยู่เห็นไหมครับสามบวกแบบนี้นะครับให้เอาเข้ามารวมด้วยแล้วก็สลับนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากเล่นสี่คนนะครับผมให้เอากองที่มีเลขสี่แบบนี้นะครับผมเข้ามารวมด้วยนะครับผมทีนี้ เกมนี้ผมจะ set up สำหรับสองผู้เล่นนั้นกองสามกับกองสี่นั้นผมไม่ใช้นะผมก็จะเอากลับเข้าไปในกล่อง จากนั้นครับให้เพื่อนๆครับ ทำการนะเอาไอ้กองที่เป็นสองนะครับไอ้ที่เราจะใช้เล่นจำจำนวนผู้เล่นนะครับที่เรามีการสลับให้เรียบร้อยครับแล้วเปิดเป็นพื้นที่นะครับสามคูณสามใบนะครับเปิดยังไงก็ได้นะครับเปิดจะเอาฮวงจุ้ยแบบไหนก็เลือกเอาเปิดให้ได้นะครับสามคูณสามใบ นะครับมาเกมไม่ได้เล่นยากนะฮะ setup ก็ง่ายนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถูกใจกันไหมอ่ะอันนี้เรา set up ตรงนี้ในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เอา deck นะครับที่จั่วนั้นวางไว้ข้างๆ พร้อมสำหรับการ refill ตลอดเวลานะครับผมจากนั้นครับอ่าในส่วนของอ่า Stray Cat ครับให้เพื่อนๆครับสลับครับแล้วเปิดออกมา สาม ใบนะครับผมวางไว้ใกล้ๆกันนะสามใบแบบนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะซึ่งเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงเพราะมันล้นจอนะครับอืมนะครับข้างบนจะมี Stray Cat อย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็การ์ดเก้าใบที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ส่วน Stray Cat ที่เหลือครับ เก็บกับกล่องครับไม่ได้ใช้อะไร เตรียมในส่วนของ component ต่างๆครับ พวก supply น่าจะเป็นตัวแมวนะครับ แล้วก็ในส่วนของโทเค็นนะครับอันนี้คือ food token นะครับ เตรียมไว้ใกล้ๆแล้วก็แมว หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็บอกว่าใครที่เลี้ยงแมวนะครับ เยอะที่สุดหรือว่าเคยเล่นกับแมวมานะครับผมให้เป็น first player สำหรับเกมเกมนี้นะครับผมซึ่ง setup นั้นเสร็จแล้วมีเท่านี้เองนะครับผมก็เดี๋ยวผมนะครับจะให้นกขึ้นมาช่วยเล่นนะครับแบบสอง player เราจะได้ go through gameplay แล้วผมก็จะสอน how to play ไปด้วยเลยนะครับทีเดียวนะเพราะเกมนี้เล่นไม่ยากนะครับผมอ่าอ่าไม่มีอะไรลึกซึ้งมากมายนะครับผมก็ระหว่างนั้นเดี๋ยวผมส่วนพวก ability พวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ตอนที่เรานะครับเล่นเกมกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในช่วงของ gameplay ครับ setup เสร็จกันไปนะครับสำหรับ Cat Lady หรือแมวน้อยนะฮะเกมเกมสาวแมวนะครับผมก็อย่าไปเรียกนางแมว <laughs> เดี๋ยวใครเป็นใครเป็นแมวใครมีแมวเดี๋ยวมาด่าผมเดี๋ยวเรียกนางแมวนะครับอ่าโอเคอ่าอ่าเกมนะครับเล่นไม่ยากอะไรนี่ผมอยู่กับนกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ gameplay กันก็นกก็จะมาอยู่กับผมนะครับก็ผมจะเป็น
ค่ะ
first player นะครับผม
อืม
ทีนี้พอคนที่เป็น first player ครับให้คนที่อยู่ทางขวาของ first player ซึ่งถ้าเรามีสองคนก็มีผมกับนกแค่นั้นเองนะครับผมวางเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ก่อนนะครับจะวางที่มุมไหนก็ได้เวลาวางครับเราจะวางที่ตรงนี้นะครับด้านบนแถวนี้
อืม
หรือแถวด้านข้างนะครับเลือกเอาแถวหนึ่งจริงๆก็ไม่ถึงกับเป๊ะขนาดนั้นจะวางข้างล่างหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับแต่ว่ากล้องมันเห็นแค่มุมนี้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่านกจะวางที่มุมไหนนะครับอ่ะมาดูกัน
อืมวางอันนี้
อ่ะนกวางอย่างนี้นะความหมายคือว่าผมห้ามหยิบการ์ดจากมุมนี้เข้ามาในแถวนี้ทั้งหมดนะครับแถวนี้คือทั้งหมดผมหยิบไม่ได้แต่ผมสามารถหยิบแนวมุมบนได้
อืม
นะครับ action ของผมไม่มีอะไรมากครับแค่หยิบการ์ดแถวตรงหรือแถวแนวนอนทั้งสามใบ นะครับมาไว้ในเซตนะส่วนการ์ดแต่ละใบทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดขึ้นมือทั้งหมดนะครับไม่ถือเอาไว้ยกเว้นแมว
อืม
แมวจะเปิดเอาไว้นะครับเช่นอ่ะสมมุติเลยผมเอาง่ายๆก่อนเลยแถวนี้ผมหยิบไม่ได้ผมเลือกหยิบแถวนี้นะครับทั้งแถวเลยผมหยิบมาปึ๊บอย่างนี้
อืม
นะครับพอหยิบมาปุ๊บเสร็จอ่ะเราย้ายแมวมานะครับมาบล็อกเอาไว้แบบนี้นะแถวนี้ห้ามต่อต่อไปห้ามหยิบทีนี้การ์ดที่อยู่บนมือที่เป็นแมวครับเราจะเอาลงมาวางอย่างนี้นะครับผมส่วนการ์ดอาหารครับมันจะเขียนว่า
อ๋อแมวย้ายแมว
food แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆ discard มันทิ้งครับผมเอา discard ออกนอกเกมไปเลยนะครับแล้วหยิบ food ตามสีมันมาซึ่งสีแดงมันหมายถึงไก่
อืม
นะครับแมวตัวนี้อยากกินไก่พอดีหน้าที่ของเราคือป้อนแมวให้อิ่มครับถ้าแมวไม่อิ่มแมวจะโมโหแล้วเราจะลบสองคะแนน
อืม
นะครับอันนี้อย่างนี้ต้องการไก่หนึ่งอันถ้าผมใส่ไก่หนึ่งอันตอนจบแมวมีค่ากันหนึ่งคะแนน ส่วนอย่างอื่นครับเอาไว้บนมือนะครับคว่ำเอาไว้จากนั้น refill พอเลือกเสร็จ refill เวลา
อืม
refill refill ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับตามลำดับการ์ดเพราะมันมีผลกับเกมนะครับผมเราจะ refill แบบนี้
โอ
นะครับโอเคเรียบร้อยก็จะเป็นตานกนกห้ามเลือกแถวนี้นะแต่แถวบนลงเลือกมาได้นะครับผมอ่า
้ อืม อืม นี่อธิบายแมวจรจัดก่อนไหม
เกมมีเท่านี้ เออลืมอธิบายแมวจรเลยนะครับ Stray Cat นะเป็นแมวพิเศษ มันจะมีความสามารถพิเศษครับ Florence ครับจริงๆมีทั้งหมดสิบสามตัว
อืม
Florence ก่อนเลย Florence บอกว่ามีค่าเท่ากับสองคะแนนสำหรับแมวสีส้มที่เราให้อาหารได้
อืม
มันจะมีแมวสีส้มครับดูง่ายๆแมวไหนสีส้มมันจะมีตัว O O เขาไม่ย่อมาจากว่า Orange
อืม
นะครับอยู่ที่มุมขวาบนถ้าตัวไหนมี O นับหมดบางตัวมีมากกว่าหนึ่งสีก็นับเป็นสองสีนะครับอ่าตัวนี้ถ้าเราเราจะได้ตัวสองคะแนนจากสีส้มทั้งหมดที่เรามีที่เราป้อนให้อาหารให้อิ่มนะครับผมตัวที่สองมามาแคกนะครับชื่อมามามาแคกเออช่างมันเถอะชื่ออะไรยากเงี้ย
อืม
if fully fed นะถ้ามันอิ่มแล้วนะมาแคก count as an extra catnip นะครับถ้าเกิดมันอิ่มเราจะนับเป็น catnip อีกหนึ่งอัน
อืม
นะครับ catnip ทำอะไรได้ catnip คือถ้ามีหนึ่งอันเราติดลบสองคะแนนแต่ถ้ามี สองถึงสาม อันแมวที่อิ่มครับได้ตัวละหนึ่งแต้ม
อืม
ถ้าเรามีสี่อันขึ้นไปครับได้ตัวละสองแต้มถือว่าดีมากเลยทัฟเฟิลครับไม่ใช่เห็ดแต่เป็นแมวนะครับทัฟเฟิลบอกว่าโอ้สะท้อนมองไม่เห็นขอโทษนะครับ feed ทัฟเฟิลด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งไก่
หนึ่งไก่กัน
หนึ่งทูน่าหรือหนึ่งนมครับเจ้าทัฟเฟิลนี้จะมีมูลค่าเท่ากับสองคะแนนเอ่อ เอ่อตามจำนวนนะครับผมเอ่อแล้วได้สองคะแนนครับทุกตัวต่อตัวที่มันกินประเภทเดียวกับทัฟเฟิลสมมุติว่าผม feed ด้วยทูน่า
อืม
ทุกตัวที่กินทูน่าครับขอแค่มีทูน่าแค่ชิ้นเดียวทุกตัวจะนับเป็นสองคะแนนให้ทัฟเฟิลหมด
เอาแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราใส่ใส่ทัฟเฟิลไปกินทั้งไก่ท
ไม่ได้ใส่ได้อย่างเดียวครับ
ุกอย่าง อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งเหรออ๋อ
ใช่ครับได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นหนึ่งคำถามไง
อ๋อโอเค
อ่าโอเคก็จะเป็นตานกนะซึ่งแมวตัวนี้มันถูกสุ่มทุกตานะครับตาละสามตัวจากสิบสามตัวนะครับผมอ่าโอเคลุยต่อเลย
อืม อ่ะเอาแถวนี้
อ่าต้องทำไงย้ายไปด้วยใช่ไหมอ่ามีแมววางแมว มี food แลก
อ่ะเอา
food นะครับนี่อันนี้ food นะเป็น
เอาฟู้ดมาแลก
food คูณสองจะได้ทูน่าทูน่าก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะนกก็จะได้ทูน่าอย่างนี้ ตอนจบอาหารนะครับใครมีเหลือเยอะที่สุดติดลบสองคะแนน
อืม
แมวตัวไหนไม่อิ่มติดลบสองคะแนนนะครับผมเกมง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ยากเลย
โว้ โว้โว้
อ่ะ Lost and Found นะอธิบายนิดนึง Lost and Found เดี๋ยวผมจะเก็บ Lost and Found Lost and Found บอกว่าถ้ามีสองใบครับเรา discard เพื่อเก็บ Stray Cat มาไว้ที่เราได้
อืม
หรือแลกเป็นสองคะแนนจากโทเค็นตรงนี้ซึ่งโทเค็นนี้ตอน
แลกเป็นสองคะแนน
set up ผมลืมบอกผมเอามาใส่ที่หลังซึ่งจริงไม่มีอะไรครับแค่ set up วางไว้ข้างๆเฉยๆผมเอาเป็นแถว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  แถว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 ไหนดีวะ <laughs> เออ ผมเอาแถวนี้ก็แล้วกัน
โอ้ยคิดเยอะ
นะครับปึ๊บแถวแถวนี้แล้วกันอ่าแถวแถวนี้นะครับแถวนี้อ่าเราก็เอาแมวมาบังเอาไว้ตรงนี้นะหรือข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่าตัวนี้ผมได้แมวตัวหนึ่งนะผมจ่าย
อืม คิดเยอะคิดเยอะ อ่ะเขาเปิดแล้วนะ
food ทูน่านะครับหนึ่งอันได้ได้ food ทูน่านะครับเอาทูน่าป้อนแมวจบนะครับเท่านี้เองนะครับก็จะเป็นตาโลกนกข้ามเลือกแถวนี้
อืม อืม
นะครับ อ่าทีนี้มันจะมีเรื่องของชุดนะครับชุดสีเหลืองแบบนี้นะครับมันจะมีหลายชุดใครมีเยอะที่สุดได้หกคะแนนครับใครไม่มีเลยลบสอง
อืม
ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะถ้าไม่มีติดลบนะครับผม อ่าส่วนของเล่นครับนับเป็นเซตนะครับได้คะแนนหนึ่ง
เอา ไหนดี
สาม ห้า แปดและสิบสองนะครับตามจำนวนเซตถ้ามีเซตซ้ำก็คือขึ้นเซตใหม่แค่นั้นเองไม่มีอะไร
อ่ะเอาแถวนี้
โอเคเก็บ
อ่ะเอานมกับทูน่าให้ด้วย
นมกับทูน่านะครับอ่ะนกได้นมนมจะเป็นสีขาวทูน่าจะเป็นสีน้ำเงิน
อ่ะแล้วเขาแลกแมว
นะครับแล้วในมือนกนะครับมีในส่วนของ Lost and Found นะฮะ Lost Cat นะครับนกสามารถที่จะแลกในส่วนของ Stray Cat หรือจะแลกเป็นสองคะแนนก็ได้
เอาตัวนี้เอาตัวนี
อ่านกเอา Florence ไปนะครับผมอ่านกได้
้
Florence แล้วนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ตรง Stray Cat ครับไม่เติมนะครับอันนี้เราหยิบแมวไปจากตรงนี้เราจะวางนี้
อ่ะให้ให้อาหารก่อน
อืมให้อาหาร
นม
ไม่ไม่ครบยังให้ไม่ได้
เอา
ต้องฟีดให้ครบทีเดียวนะอ่าไม่ได้
เอาเหรอนึกว่าให้ทีละอย่างได้ปะโท
ไม่ได้ไม่ได้นะครับ อ่า นี่อ่าอันนี้อันใหม่นะครับ spray bottle ครับเป็นน้ำเป็นขวดสเปรย์น้ำนะเอาไว้ฉีดใส่แมวตัวนี้ถ้าเราฉีดใส่แมวนี้แมวมันจะหนีไป
ฉีดไล่แมวเหรอ
อ่าแล้วเราสามารถเลือกแถวนั้นได้แล้วเลือกเสร็จก็เอาแมวตัวนั้นมาวางนะครับผมอ่าเดี๋ยวคงน่าจะมีโอกาสให้ใช้ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมเลือกขวางนี้เลยฟึบขึ้นมานะแมวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมได้ food ครับผมจ่ายอันนี้แลก
อืม แล้วเขาเปิดแล้วนะ
food หนึ่งอันนะครับผมเมื่อกี้ผมแลก food นี้นะครับหนึ่งอัน
โอ้
นะครับอืม
ว้าวว้าว
เกมก็จะเล่นอยู่แค่นี้นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเหมาะสำหรับเอาไว้ติดบ้านเจ้าตัวเล็กผมเล่นได้ด้วยนะจริงๆเออโนว่าเล่นได้คล่องเลยทีเดียว
สบายเลยอะว่าเล่นสบายมาก เอาไก่กับนม
อือฮะ อาจจะไม่เก่งมากนะครับผมแต่ว่า
รู้เรื่องอ่ะ
รู้เรื่องเลยนะครับ
นี่ได้แล้วปึ๊บ
อืม เกมเล่นง่ายๆแต่เขาก็จะเล่นสไตล์เขาแหละเขาเล่นสไตล์เขาประมาณว่าอยากเลี้ยงแมวตัวนี้อะไร นะครับก็น่ารักดีนะครับเด็กๆเล่นกัน เออผมเลือกเป็น ผมเลือกเป็นแถว แถวนี้ก็แล้วกันนะครับ อืม ชึบแบบนี้แมวก็จะอยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็ refill ให้นกนะครับ
โอเค
อ่าอ๋ออันนี้เป็น wild food ครับ จะได้เวลาหยิบไปปุ๊บเราจะเอาไปแลกเป็นสีม่วงแบบนี้ ใช้แทนอะไรก็ได้ครับ
อืม
เป็น เอ่อ เราเรียกว่า อะไรเดีย เรียกว่าเอ่อรวมมิตรกันแล้วกัน <laughs> นะครับมันเป็นทุกอย่างนะมันเป็นทุกอย่าง
เอาไหนดี อืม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 
อืม อืม
เข้าอันนี้แล้วกัน
ได้เลยจ้ะ
เอา ไวฟู้ด
wild food หนึ่งอันครับอืม
อืม
อ่า โอเค refill ครับเดี๋ยวย้ายก่อน ย้ายแมวก่อนนะครับ แล้วก็ refill นะครับ นี่มี Lost and Found อยู่ที่ตรง้นี้นะครับ
โอ
นมสอง
โอ
ไก่สอ้งด้วย โอ้โห เฮ้ย
โหสุดยอด
แต่หยิบไม่ได้
สุดยอด
ยอดเลย ยอดยังไงวะ เออ อืม อืม ยากแล้วสิ ผมเลือกเป็น ผมเลือกเป็นแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับฟึบอ่ะเอาแมว ถ้าเราได้แมวครับ เราก็จะเอามาลงไว้ข้างๆแบบนี้นะครับ
โอ้
อันนี้เป็นทูน่ากับ
โห
food ไอ้กับ milk นะครับ เป็น food นะ เราก็แลก
โอ้ เนี่ย
โอ้ แจมเลยนะครับผม ใครอยากได้หยิบเลยนะครับ อืม
อยากได้นะแต่อยากได้อาหารด้วย
เอาเลย อยากได้อาหารก็หยิบเลย อยากได้แมวก็หยิบเลยนะจ๊ะ เพราะว่า Lost and Found ไอ้ Lost Cat นี่เราสามารถไปแลกแมวพิเศษ ซึ่งมันทำคะแนนได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอืม
อืม
ก็สังเกตดูเกมไม่ได้เล่นยากอะไรนะเล่นง่ายๆแค่นี้เอง
เดี๋ยวนะขอคิดก่อน มันคุ้มเปล่ามันคุ้มเปล่า
อืม
ไม่เอาดีกว่าเอาแถวนี้
โอเคแถวนี้นะ
อ่ะเอานมสองไก่สอง
นมสอง ไก่สองนะครับ นกก็จะได้นมสองไก่สองนะครับ แบบนี้อ่ะ แล้วก็เปิดต่อนะครับ อืม อืม ผม เลือกเป็น อันไหนดีล่ะ ผมเลือกเป็นแถวนี้ครับ นี่ อ่าปึ๊บ ผม discard ทูน่านะครับผม อ่า เอาทูน่าหนึ่งอัน แล้วก็ที่เหลือขึ้นมือครับ
วายวาย อืม เออเลือกแถว
เลือกแถวไหนดี
เลือกแถวนี้เอาทูน่ามาหนึ่ง
อ่า ทูน่าเดี๋ยวย้ายให้ก่อน อ่ะ ทูน่าเป็นหนึ่งนะครับ อืม แล้วก็ได้ของเล่นด้วยนะครับของเล่นไม่เป็นเซตนะครับ
อืม เดี๋ยว
การ์ดมีแค่นี้แหละ น่าจะอธิบายครบไปหมดแล้วนะครับที่เหลือก็เล่นให้ดูละ
แจกจ่าย แจกจ่ายก่อน
โอเค อืม ผมเอา อืม ผมอันนี้ดีกว่า ครับปึ๊บนี้ ผมได้ wild food นะครับหนึ่งอัน wild food ผมเอามาใช้อันนี้ ใส่ไก่หนึ่งอันนะครับใช้ wild food เป็นไก่แล้วก็ใส่นมหนึ่งอันนะครับ pumpkin ผมก็จะกินครบแล้ว
โอ้ ไก่เยอะจริงอะไรจริง
เออไก่เยอะจริงนะรอบนี้ไก่จริง
<laughs> ก็เสร็จเราสิ
นะครับอ่า
<laughs> เอาเอาเราเอาไก่เราจะเอาไก่กับแมวส้มเอาไก่สามเอาไก่มาสาม
อืม โอ้ยกินไก่สามน่องเลย
อืม
กินจุเว้ย
อืมสามพอดี
อืม อ่า
เราแจกจ่ายก่อนแจกจ่ายให้น้องแมวก่อน
อืม อืมลายเว้ย เอ่อ ลายนี้ครับ ลายนี้ลงมา อันนี้นะครับอืม ผมก็จะได้ discard เพื่อเอาทูน่าสองนะครับผม
อืม
ได้ทูน่าสองโอเคอ่ะแล้ว refill เลยนกอืมรบกวนหน่อย
อ่ะเขาเปิดแล้วนะ
โอเคครับอืม โอเค
อืม
ตอนนี้เธอเสร็จฉันแน่เธอ
จริงเหรอ
เออ มั่นใจเลย รับรอง ตบเมียกลางกล้องแล้วไม่ต้องกลัวชนะแน่
เออ
ๆอืม
เอามาแถวนี้
แน่แลกแมวพิเศษอีกแล้ว อืม
เดี๋ยวนะเราได้แมว
อ่า refill นะครับอืม
เดี๋ยว อ่าเราจะแลกแมวค่ะ
อืม
จะแลกแมว
อือ
เออเอาแมว
มีสองตัวตัวนี้กิน
เอาแมวจรตัวไหนดี
ตัวนี้กินประเภทไหนตัวประเภทนั้นได้คะแนน
อืมอืม
นะ ส่วนอันนี้นับเป็น catnip หนึ่งอัน catnip คืออันนี้
อืม
นะครับหนึ่งอัน
เอาแมวดำดีกว่า
แมวดำใช่ไหมอืม
อ่าแลกแมวดำแลกทัฟเฟิลทัฟเฟิล
ทัฟเฟิลอ่ะกินเห็ดอ่ะ
เออกินเห็ด
อืม โอเคตามผมใช่ไหมครับ ผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะครับตรงแถวพอดีเลยอ่ะวางอย่างนี้ นะครับอืม แล้วก็เอาแมวลงมานะครับตัวนี้ผมมีทูน่าหนึ่งอันให้มันกินนะครับผมอืม โอเค มันล้นมือแล้วนะอะไรที่ไม่จำเป็นขออนุญาตวางไว้ข้างล่างแล้วนะ <laughs> มันล้นมือนะครับ
ใช้สเปรย์
ใช้สเปรย์ไล่แมวครับแมวก็จะออกนอกกระดานไปแป๊บหนึ่ง
ใช้สเปรย์นี้นะ
นะครับอืมอ่าสเปรย์บอกว่าให้ discard ตัวนี้ครับเราสามารถ move cat token ได้ย้ายไปไหนก็ได้ครับจริงๆแต่ว่าจริงๆคือสมมติว่าให้นกเขาย้ายไปแถวนี้แล้วเขาหยิบแถวนี้สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาที่ตรงแถวที่นกหยิบอยู่ดี
อืม อ่ะเขาอยู่แถวนี้
อืม นะครับอ่าโอเคเรียบร้อย
อ่ะ แมวมา
แมวมา
แมวมาเราให้อาหาร เอาเอาไก่มาให้น่องนึง
ไก่เป็นน่องหนึ่ง ผมเอาแถวล่างครับ ทูน่ากับไก่นะผมได้ทูน่ากับไก่อย่างละน่องนะครับเกมจบเมื่อไหร่นะครับเกมจบเมื่อมัน refill ได้ไม่เต็มนะจริงๆเกมสั้นนิดเดียวแค่นี้ นะครับถ้าเกิดมัน refill ไม่เต็มสามช่องเมื่อไหร่ก็คือจบนะครับ อ่ะเมื่อกี้มีแมวตัวหนึ่งนะครับลืมเอาลงด้วย นกขยับนิดนึงหลุดไปนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เสียหายนะครับนิดเดียวอือ โอเคนะครับ
เออเดี๋ยวนะเอาแถวนี้
อ่ะย้ายแมวด้วยเดี๋ยวลืมนะครับอ่ะ อ่ะอันนี้ได้ซีอุดไปนะครับเปิดใหม่ refill
อ่า โอ้ได้เทพเจ้าเลยทีเดียว
อืมได้เทพเจ้า
อ่ะให้อาหารก่อน
อืมโอเคเรียบร้อยไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะขอดูก่อน เออไอ้ทัฟเฟิลเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราให้ไวน์อ่ะ
ครับ
เราก็เลือกสามารถเลือกได้ปะ
ไม่ได้ครับ มันอ่าเลือกได้ว่าเป็นอะไรแล้วก็นับอันนั้นอย่างเดียว
อ๋อโอเคแต่ว่าให้ไวน์ได้
นะครับ ให้วายได้แต่ต้องเลือกว่าเป็นอะไรแค่นั้นเองเพราะว่ามันอัพแค่ชนิดเดียว
อ๋อโอเค เออ โอเคแต่ว่าให้ตาหลังได้ปะ
ไม่นับทุกชนิด ได้ให้ตอนหลังก็ได้จริงๆมันคือให้ตอนไหนมันเป็น free action ครับ
อืมอืม
ทำตอนไหนก็ได้อ่าผมเลือกเป็น ปึ๊บอันนี้นะครับ ปึ๊บอย่างนี้ก่อน นะผมได้นมอันนึงนะครับได้นมจากการหยิบเมื่อกี้ได้นมหนึ่งอัน นะครับแล้วก็เอ่อผมได้ Lost and Found นะครับผมแลกเป็นสองแต้มครับผมไม่เอาแมว อืมเวลาแยกเป็นสองแต้มเราก็หยิบโทเค็นหัวใจนี้มานะครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับอืม
อืม อันนี้ย้ายแมวแล้วใช่ไหม อ๋อจริงๆเขาเพิ่งเปิดนี่หว่า
อืมอันนี้กองจั่วนะครับอืม
เขาเอาแถวนี้ เอาแถวนี้
อืมอ่ะ
เอาไอ้นี่ให้หน่อยเอออย่างละหนึ่ง
ครับเกมจบนะรอบนี้นกยังได้วางของอยู่นะ
ไก่กับ
อ่า
ไก่กับปลา
ครับมาไก่กับปลาอันนี้เรียบร้อย อ้าวเฮ้ย นับผิดเหรอวะ สวยละ
ทำไมอ๋อ
อ่ะ refill นี้รอบนี้ก็หมดแล้วครับจบละอืม
อ้าว
อ่ะยัง feed ได้นะ feed feed เพราะเราอยู่ในรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอฟีดก่อน
feed ได้นะครับอืม
สักครู่สักครู่
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
อุ้ย เอาวันนี้มาหนึ่งอ่ะลบสองเลยอ่ะเซ็งเลยอ่ะเดี๋ยวนะขอคิดก่อน
อืม
อ๋อมีครบว่ะ
พลาดไปด้วยเหมือนกันนะอืมอืมอ่าโอเค
พลาดว่ะโคตรพลาด
อ่ะเรียบร้อย ถูกไหมเสร็จยังอ่ะ feed ให้เสร็จ
ไม่ครบอ่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะมานับคะแนนกันนะครับ
เราย้ายได้ไหม
ย้ายไม่ได้ให้แล้วให้เลยแมวแดกไปแล้วไม่คายเว้ย
<laughs> อ่ะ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 เสร็จเสร็จ
เออ อ่ะเรียบร้อยนะการ์ดบนมือพวกที่มันเป็นสเปรย์นะครับอะไรก็แล้วแต่ก็คือ
ไม่มี
discard ทิ้งได้นะจริงๆไม่ได้นับคะแนนแล้วทีนี้ผมขออนุญาตเคลียร์ในส่วนของตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมนับคะแนนให้ดูเลยนะครับผมจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอนับตรงนี้เลย
อุ้ยลืมมาแล้วจะให้ตัวนี้ก่อนอ่ะเสียใจ
อ่ะเดี๋ยวขยับคนนกเข้ามานิดนึงนะจะได้กลางจอนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเราจะนับก่อนอันดับแรกเราจะนับแมวก่อนนะครับแมว เรานับแมวก่อน ซึ่งแต่ละตัวมันจะมีบางตัวแมวพิเศษมันจะมีบางตัวนะอย่างตัวนี้ก็บอกว่านับสีส้มเป็นสองคะแนนนะครับถ้ามัน
อืม
feed นะตัวไหนไม่ feed ก็แยกเอาไว้ก่อนนะตัวนี้ไม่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  feed คือหมายความว่าไม่ได้ให้อาหารเราก็แยกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับตัวไหนอิ่มเราก็ให้ตัวนั้นก่อนตัวนี้นับสีส้มเป็นคะแนนครับมีหนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่นะครับ รวมตัวมันเองด้วยห้าวู้สิบคะแนน
ห้าไงห้า
ชนะเลิศแน่นอนชนะน่าจะชนะแล้วล่ะสิบคะแนน
คะแนน แต่เขากดก่อน
นะครับอืมเอาสิบคะแนนกดกดไปที่เลยอ่ะตัวนี้ได้หกครับ
สิบ หก
ตัวนี้ได้สาม อ่าตัวนี้ได้หนึ่งครับ อ่าตัวนี้เธอให้มันกินไก่
ไก่
ถูกไหมและไก่ทุกตัวจะเป็นสองคะแนนหนึ่ง
สอง
สอง
แปด
สาม สี่ ได้แปดคะแนน นะครับมันไม่นับตัวมันนะครับมันบอกว่า each other คือไม่นับตัวมัน
อืมอืม อืม
ตัวนี้ลบสอง อ่าลบไปเลย
เดี๋ยวบวกก่อนไม่ได้เหรอคิดบวกก่อนนะ
อ่าลบไปก่อนว่าคิดไล่มาอ่าลบสอง อ่าตัวนี้บวกสี่ครับ ตัวนี้บวกสาม ตัวนี้บวกสามเราจะดูแต้มที่มุมด้านข้างของการ์ดนะครับผมจากนั้นเราจะไปดูการ์ดในมือนะครับว่าเก็บอะไรไว้บ้างมีชุดหนึ่งอันครับชุดต้องเราต้องเทียบกันครับว่าใครมีเยอะสุดชุดของผมมีสามนะครับอ่า
เขามีแค่ชุดเดียว เขาไม่ได้แต้ม
อ่าอย่างนี้นกก็จะไม่ได้แต้มแต่นกไม่ไม่ไม่เสียแต้มอย่างน้อยมีหนึ่งชุด
แต่ว่าเขาไม่เสีย อืม
นะครับถ้าไม่มีเลยจะติดลบสองนะครับอย่างนี้นกก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าของเล่นครับนกมี สี่อันได้แปดคะแนน
สี่
นะครับ Lost and Found ใบเดียวไม่มีผลอะไรครับ discard ทิ้ง
อืม
catnip หนึ่งอันลบ
เนี่ยลบลบสอง
ลบสองแต้ม นะครับนกก็จะมีแต้ม
สี่สิบสอง
สี่สิบสองนกจำนะสี่สิบสองนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับอันนี้อันนี้ของนกวางไว้นี่ก่อนของผมบ้างนะครับผมของผมอ่ะ
เออ
ผมมีแมวไม่ไม่ไม่ได้ feed นะครับสองตัวลบสี่แล้วผมมีอาหารเนี่ย เยอะกว่านกนะครับถ้าเกิดเราเทียบอาหารกัน
อืมอืม
ผมก็จะติดลบอีกสองแต้มรวมแล้วผมติดลบหกไว้ก่อน นะครับลบหกเนี่ยผมหักล้างกับพัมกินไปเลยหกก็เหลือศูนย์
อืม
ผมได้ขึ้นมาสามคะแนน
คิดเลย
สามคะแนนนะครับบวกกับชุดอีกเป็นหกคะแนนนะครับบวกหกนะครับ อืม ชุดนี้หนึ่งชุดได้สิบสองคะแนนครับ บวกเข้าไปนะครับผมแล้วก็ บวกสองคะแนนจากโทเค็นนี้นะครับผม บวกกับ catnip ครับผมมีสี่อันครับแมวผมที่อิ่มนั้นบวกตัวละสองคะแนนนะจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเป็นแปดคะแนนนะบวกแปดได้แค่สามสิบเอ็ดเองแพ้นกนะครับอืม
เอาไหนบอกจะตบไงนี่ก็
โดนโดนเมียตบกลางเกมแทน
นี่ก็ตบหัวโชว์เลย
โอ้ยโหดว่ะ
<laughs> พูดสะใจ
อ่าโอเคจริงๆรักกันดีนะครับผมเราจะแต่เราจะพูดแบบเชื่อเฉือนกันให้ความสนุกสนุกกันนะขำๆกันนะครับอ่ะก็คือนี่ทั้งหมด
หูดูห่างเป็นสิบเลยนะเว้ยเนี่ย
แม่งตอกย้ำ นะฮะก็ใครเล่นเล่นเล่นกับเล่นกับผมรู้จักผมก็รู้ว่าผมจะเป็นคนสไตล์กวนๆนะครับเล่นกันผมก็จะเล่นกับภรรยาตลกๆอย่างนี้ประจำนะครับอ่าโอเคอ่ะก็ถือว่านกทำได้ดีเลยนะสำหรับวันนี้นะปกติเล่นถ้าเล่นยูโรนกจะโง่มาก
<laughs>
นะครับอ่ะโอเคนะครับก็นั่นแหละก็คือนี่คือคือ Cat Lady นะ เกมโอเคเกมหนึ่งเลยที่ casual นะครับที่เหมาะสำหรับ gateway นะสำหรับมือใหม่ก็เล่นได้เพราะว่า
แต่เด็กก็เล่นได้นะประมาณห้าขวบอะ
อ่าใช่ อ่าประมาณห้าขวบพอนั่งพอนั่งโต๊ะติดได้แล้วครับเกมมันไม่ยาวมาก
ว่าเล่นรู้เรื่องแล้วอะ อืม
ability ตรงนี้เราอธิบายเขาครับมันมีแค่สามใบต่อรอบแค่นั้นเองยกเว้นถ้าเราเล่น
อืม
สามสี่ player มันจะมีแมวที่นับสีเพิ่มขึ้นมานะครับผมนิดๆหน่อยๆนะผมว่ามันไม่ไม่ไม่กระทบเท่าไหร่แค่อธิบายเขาผมว่าเขาเข้าใจนะโดยเฉพาะเด็ก
อืม เก็บรู้เรื่องเลยแหละ
ยัง เก็บรู้เรื่องเลยเขา
เออ เออ
เขาป้อนอาหารเขาอะไรเงี้ยเขาจะมี moment ของเขานะสนุกดีเลยแหละ
แต่ความจริงมันมีตัวเสริมนะอยากอยากลองเอามา
นะครับ อ่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยว
ดูว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวว่าผมหาเดี๋ยวผมได้ตัวเสริมมาแล้วเดี๋ยวผมเอาเอามาลองใส่ให้ดู
อืม
นะว่ามันโอเคไหมเดี๋ยวหาหาเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาเวลาแกะรูแป๊บหนึ่งนะผมเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งจะว่างหลังจากปีใหม่ไปได้ช่วงจะว่างช่วงนี้แหละนะผมก็เลยทยอยทยอยทำคลิปออกมานะผมเพราะว่าเออก็ตามว่างอะเนาะโอเคครับก็อีกหนึ่งเกมดีๆแล้วกันที่เราแนะนำวันนี้นะครับผมกับผมจากผมกับนกนะจาก
อยากดูมันโอเคไหม
เอ เอฟ เค นะครับผมก็ยังไงวันนี้ L กับนกขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมเกมหน้าครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ see you bye bye
ค่ะ สวัสดีค่ะ